สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะ พามาเบิ่งกล้านะครับ นี่คือกล้าวิธีใส่ปุ๋ย ปุ๋ยกล้านะครับ ปุ๋ยนี่สำคัญคือปุ๋ยยูเรียเลยพี่น้องครับ ปุ๋ยยูเรียนี่ใส่ งามเร็วเขียวเร็วนะครับ ใส่บ่กี่มื้อก็ใส่มื้อนี้นับไปอีก 1 2 3 มื้อ 4 มื้อเห็นผลทันทีเลยครับ แต่ อย่าใส่หลายเด้อพี่น้อง ใส่ต่อให้มีน้ำเนาะ ว่ามีน้ำจั่งใดก็บ่ตาย อันดับแรกนี่มันจะเขียวนะครับ เขียวงาม บาดทีนี้ ผลเสียจะตามมาทีหลัง คือมันเขียวนี่ เขียวหลายคือมันขึ้นกินใบเด้อพี่น้อง นี่ของผมนี่ครับ ใส่พอดี นี่ครับ นี่พอครับ อันนี้เป็นกล้าข้าวเจ้านะครับ จะพามาเบิ่งข้าวเหนียวนะครับ จาก ผลเสียของการใส่หลาย นี่ครับ ทีแรกออกมาเขียวงามเห็นบ่พี่น้องนี่ อันนี้คือปุ๋ยขึ้นกินมันเด้อพี่น้อง ปุ๋ยเป็นด่างๆ พุ้นนะครับ หลาย นี่ครับ คือว่าใส่ หลาย นะครับ ต้องใส่แบบว่าใส่ห่างๆเด้อพี่น้อง ใส่หน่อยๆนะครับ ใส่หว่านให้มันห่างๆที่สุดนะครับ คันมันบ่มีน้ำพี่น้องก็ใส่หน่อยๆนะครับ ใส่กะว่า 3-4 มื้อนะครับ หม่องใด มันบ่เขียว เราก็จั่งมาใส่หม่องที่มันบ่เขียวนะครับ จักอาทิตย์หนึ่งครับ ตี นับจากที่มื้อเฮาหว่าน 1 อาทิตย์นะครับ เอามาเบิ่ง คันบ่เขียว เราก็จั่งมาค่อยหว่านใส่แต่หม่องมันบ่เขียว อย่าไปใส่หม่องเก่าเลยครับ มันจะ ผลเสียคือปุ๋ยขึ้นกินนะครับ ปุ๋ยยูเรีย ตามปกติพอมีนานะครับ ผมจะใส่แต่ปุ๋ยยูเรียนะครับ แต่ว่าผมใส่นิดหน่อย แต่ผมใส่ดุครับ ใส่บ่อย คนบ่มีเวลาใส่ หว่าน ใส่เทื่อเดียวโลดนะครับ การใส่ ครั้งเดียวนะครับ ก็เฮ็ดให้ผลเสียตามมานะครับ การใส่ครั้งเดียว ใส่เทื่อสองถ้าใส่บาดมันม่านนะครับ อันนี้ครับ ส่วนหลายผู้เฒ่าจะใส่แบบนี้นะครับ การใส่ปุ๋ยยูเรียนี่ เฮ็ดให้ ใบมันเขียวนะครับ ต้นมันแตกกอไวนะพี่น้อง ข้าวเจ้านี่ครับ โดยเฉพาะข้าวเจ้า แตกกอไวเด้อพี่น้องนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ หว่านใส่แตกกอนะ ปีนี้ผมปักดำเอานะครับ ทุกปีผมหว่าน หว่านก็ได้ผลคือกันนะครับ งาม แต่ว่ามันก็ยังมีหญ้าอยู่นะครับ เพราะว่าผมเอามากิน ผมบ่ได้ขายนะครับ คันผู้ใดเอาไปขายก็เม็ดหญ้าหลายๆ เขาก็หักคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย หญ้าหลาย ผมก็ลองปักดำเบิ่งนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ผมได้ข้าวอยู่ประมาณ 20 กระสอบนะครับ ผมหว่าน แล้วผมจะปักดำว่าปีนี้นะครับ คอยติดตามเบิ่งครับ ผมจะได้จักกระสอบนะครับ แล้วปกตินี่ดำเอานะครับ มันก็ได้หลายกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าข้าวมันก็ห่างกว่ากันนะครับ ฮวงใหญ่ แต่ปัญหาก็คือต้องใช้แรงงานเนาะพี่น้อง คนมาดำซอย อาจจะเฮ็ดเอาดำเอาผู้เดียว โอ้ เป็นไปบ่ได้แล้วพี่น้อง เทิงจะมาหลกกล้า เทิงจะมาจ้างปักดำอีกนะครับ นี่หญ้าเขียวๆ นี่ครับ มีประโยชน์เด้พี่น้อง ผมก็จะตัดให้งัวผมกินนะครับ มันยาวๆ เครื่องตัดหญ้าตัดกวดๆๆ นะครับ กินคือเก่าครับ เอามันลงไปกินนี่ มันดินมันหล่มพี่น้องเอ้ย งัวน้ำหนักมันหลายนะครับ ก็กัดกินแต่ปลายมันแหละครับ แล้วก็ตัดให้มันกิน มันกินเบิดแหละครับ บ่เหลือนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเด้อครับ นี่ครับ